การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นกระบวนการที่ช่วยให้สถานศึกษาสามารถรักษาและพัฒนาคุณภาพให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะในโรงเรียนแม่คือวิทยา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยมีเกณฑ์การประเมิน ผ่านการอ่าน การเขียน ภาษาไทย ร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปดหก การคิดคำนวณ ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า การสื่อสาร ร้อยละ แปดสิบหกจุดสองเจ็ด ผ่านการประเมิน หนึ่งจุดสอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา เกณฑ์การประเมินร้อยละของนักเรียนที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจและแก้ปัญหา ผลการเรียนรู้ในสมรรถนะการคิดขั้นสูง ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกแปด ผ่านเกณฑ์การประเมิน หนึ่งจุดสาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม เกณฑ์การประเมินร้อยละของนักเรียนที่มีความรู้และทักษะพื้นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้สมรรถนะ สาระการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร ร้อยละของสมรรถนะด้านการจัดการตนเอง ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ การคิดขั้นสูง เจ็ดสิบสามจุดหกแปด การสื่อสาร แปดสิบหกจุดสองเจ็ด การรวมพลังทำงานเป็นทีม เก้าสิบห้าจุดหกสาม การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เก้าสิบหกจุดแปดหก และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน เก้าสิบสามจุดสี่ห้า ผ่านการประเมิน หนึ่งจุดสี่ มีความสามารถในด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เกณฑ์การประเมินร้อยละของนักเรียนที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย การเรียนรู้สมรรถนะเพื่อการสื่อสารร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง การเรียนรู้สาระการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสาม ผ่านการประเมิน หนึ่งจุดห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะโรงเรียนแม่คือวิทยา เกณฑ์การประเมินร้อยละของนักเรียน มีผลการประเมินสมรรถนะหลัก สมรรถนะเฉพาะ และสมรรถนะเสริมเป้าหมายตามระดับ อยู่ในระดับ C ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า สาม สมรรถนะ รวมถึงร้อยละของนักเรียนที่มีความก้าวหน้าในผลการทดสอบอื่นๆ ผลการทดสอบ อาร์ ที มีค่าพัฒนาการอยู่ที่ สิบจุดศูนย์เก้า ผลการทดสอบ เอ็น ที มีค่าพัฒนาการอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าเก้า ผลการประเมินสมรรถนะเฉพาะปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกสมรรถนะผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด สูงสุดคือสาระการงาน ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด และต่ำสุดคือภาษาอังกฤษ หกสิบแปดจุดสองสี่ โดยภาพรวมของการจัดการศึกษาทุกสมรรถนะผ่านเกณฑ์การประเมิน หนึ่งจุดหก นักเรียนมีความรู้พื้นฐาน ทักษะ และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ เกณฑ์การประเมินสาระการจัดการครัวเรือน ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสาม สัมมาชีพ ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ในด้านการศึกษาต่อ สายสามัญร้อยละ เก้าจุดสี่สาม สายอาชีพ ร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกเจ็ด การศึกษาตามอัธยาศัย ร้อยละ หนึ่งจุดแปดแปด ผ่านเกณฑ์การประเมิน โครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด เป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้กิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น กิจกรรมพหุปัญญา โครงการสัมมาชีพ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ